มาถึง EP ที่ 9 กันแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยจำก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีสร้าง list หุ้นที่เราชื่นชอบนั่นเองค่ะ โดยที่เมนูนะคะที่เราจะเข้าไปในระบบ Global Invest เนี่ยก็คือเมนูที่ชื่อว่า Watch List นะคะ ซึ่งถ้าเราอยากจะเลือกนะคะหุ้นที่เราชื่นชอบเนี่ยเอาไว้ดูนะคะ เราสามารถที่จะกดสร้างมันขึ้นมาได้นะคะ โดยที่กดไปที่ New List นั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยเราไปตั้งชื่อนะคะ เมนูที่เราต้องการอยากจะดูนะคะ เช่นตัวอย่างเนี่ยจำอยากจะดูหุ้นนะคะที่ทำเกี่ยวกับพวกรถยนต์ไฟฟ้านะคะจำก็ไปสร้างนะคะเป็น EV stock นั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กด create ตัวของ watch list มันขึ้นมานะคะ จากนั้นเนี่ยพอเราได้ watch list ของเรานะคะที่เป็น EV stock แล้วเนี่ยเราก็ไปกดเพิ่มหุ้นนะคะที่เราชื่นชอบแล้วก็อยากจะดูลงไปนะคะ ตัวอย่างเช่นจำอยากจะ add หุ้น Tesla นะคะจำก็ไปกดเครื่องหมายบวกนะคะแล้วก็ไป create นะคะหุ้นที่เราชื่นชอบได้เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของ watch list ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะ add ได้นะคะ ทั้งหุ้นที่เราชอบนะคะ รวมถึงตัวของ ETF ด้วยนั่นเองค่ะ เราก็สามารถที่จะคลิก add ไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะคะ ซึ่งในฟังก์ชันนี้เองนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูนะคะ หุ้นที่เราชื่นชอบเนี่ยเราก็มาสร้างตัวของ watch list ของเราได้เลยนะคะ